ใบ วิธีนี้ยังสามารถใช้กับพวกพืชผักต่างๆได้อีกเยอะมากๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับกับใครที่ปลูกผักชีไปเรื่อยนะในกระถางเนาะ ปลูกเสร็จปุ๊บมีอาการใบเหลืองขึ้นมานะครับ แบบนี้นะ นี่ผมเพิ่งเห็นกระถางเดียวนะครับแต่ถ้าใครปลูกในกระถางแบบนี้เกิดอาการใบเหลือง แบบนี้นะครับทั้งที่จริงมันก็จะต้องเป็นเขียวๆใช่ไหมแตกใบงามๆแต่อันนี้แตกใบเต็มๆเลยแต่ว่าเกิดอาการใบเหลือง จะมีวิธีการในการแก้อย่างไรบ้างนะครับมาดูคลิปนี้นะ มา ก่อนอื่นนี่ ใช้ตัวนี้ EM นะครับ EM ก็เป็นน้ำตาลแหละนะครับ ใครไม่มี EM ก็ใช้เป็นน้ำตาลก็ได้ น้ำตาลทรายก็ได้นะครับ ใช้แทนก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้า EM มันก็จะตรงจุด เต็มๆเลย แบบนี้นะ จำไม่ได้ว่าซื้อมาขวดเท่าไหร่นะครับ มาดูการใช้งานกัน อีกตัวหนึ่งที่เพื่อนต้องมีคือตัวนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เนาะ มาดูวิธีการใช้งานกันวันนี้จะใช้ให้ดูแค่ 1 2 3 4 กระถางแค่นี้นะ อัตราส่วนก็อยู่ที่ประมาณ1ลิตรนะครับ นะมาดูกัน จะใช้ EM อยู่ที่ 1 แก้ว แบบนี้ ใส่เข้าไป ง่ายๆนะแก้ใบเหลืองไม่ได้ยากเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่เข้าไป บางคนก็ถามว่าทำไมถ้าง่ายแล้วทำไมผมไม่แก้ไป เนาะ <laughs> มันง่ายจริงครับแต่ว่าการทำเวลาผมทำคลิปใช่ไหม ผมก็ต้องปล่อยบางทีก็ต้องปล่อยสวนนะครับปล่อยสวนให้เจอปัญหาแบบเดียวกันกับเพื่อนๆนะครับ มันจะได้เจอปัญหาเหมือนกัน เวลาเพื่อนๆนำไปแก้ไขมันก็จะได้แก้ไขตรงจุดเนาะ แบบนี้นะครับ ทำวิธีการรดราดก็ได้ทำวิธีการฉีดพ่นก็ได้เนาะ วิธีการรดราดนะครับ รดไปเลยเต็มที่เลย แบบนี้ รดไปเลย แบบนี้นะ แต่ถ้าวิธีการฉีดพ่นนะครับมาดูวิธีการฉีดพ่น สามารถใช้ได้ทั้งวิธีการรดราดและก็วิธีการฉีดพ่นนะ ถ้าวิธีการฉีดพ่นนะครับจะใช้อัตราส่วนอยู่ที่ น้ำ500 ซีซีแบบนี้นะครับ ใช้ EM อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะ ลดอัตราส่วน มาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป ต่อไปเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะต้องเพิ่มปริมาณเป็น2ช้อนโต๊ะนะครับ 2 หรือ 3 ก็ได้ ถ้าเป็นการฉีดพ่นนะ ทำไม ถึงต้องใช้เพิ่มEM ลดน้อยลงแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า ตัวถ้าเราฉีดเข้าไปจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะไปช่วยขยายเซลล์ในใบ ขยายเซลล์ปุ๊บทีนี้ใบมันก็จะรับแสงได้เยอะขึ้น มันก็จะเป็นการเปิดเขาเรียกว่าเปิดรูรับอาหารของ ที่เราจะฉีดเข้าไปนะครับต่อไปก็จะทำการกรอง นำไปฉีดพ่นนะครับ มันจะพอดีนะครับเพราะว่าที่สวนผมทำบ่อยมาก แต่โซนนี้ผมปล่อยไว้นะให้มันเกิด มีอาการใบเหลืองขึ้นมาก่อนนะครับมันจะได้ เขาจะเรียกว่าคุยภาษาเดียวกัน เนาะ กรอเข้าไป โน้ยเนาะ นี่ เสร็จแล้วนะครับ มาต่อไปเราก็นำไปฉีดพ่นได้เลย แบบนี้นะครับ เนี่ย ทำการฉีดพ่นไปเลย วิธีนี้ยังสามารถใช้กับพวกพืชผักต่างๆได้อีกเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคลนะครับ สามารถทำได้ฉีดได้ บำรุงนะครับแบบนี้เลย ใบโหระพานะครับฉีดไปเลย เร่งการแตกใบเร่งการแตกยอดได้ดีมากๆพริกนะครับทำการฉีดไปเลย ติดดอกเยอะ เร่งดอกดี ฉีดไปเลย มะเขือฉีดไปเลย ช่วงเวลาในการฉีดควรฉีดช่วงไหนดี ควรฉีดในช่วงที่ไม่มีแดดนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็นก็ได้ ฉีดไปเลย เช้าหรือเย็นก็ได้นะครับ ไม่มีแสงแดด แต่ทางที่ดีคือฉีดในช่วงเช้านะครับเพราะว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะต้องรับแสงในการทำปฏิกิริยานะครับ ฉีดในช่วงเช้าดีที่สุด หรือใครไม่มีเวลาว่างก็สามารถฉีดช่วงไหนก็ได้นะครับ ในช่วงที่ไม่มีแสงนะ วันนี้ผมต้องมาเพียงเท่านี้กันเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกเกษตรเราไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับ เพื่อนของเราจะได้รู้ว่าวิธีการทำเกษตรมันไม่ได้ยากเนาะ วันนี้สวนรกนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราทำการรื้อนะครับ รื้อถอนผักถอนหญ้าออก เพื่อนบอกสวนผมรกมากมันก็รกจริงแหละเนาะไม่มีเวลานะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถาม มาปรึกษากันได้เนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ